เริ่มเลยไหม สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพและก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครูบางครู
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะงานเมื่อวานเสร็จไหมคะ ที่ให้ไปนะคะ เสร็จไหมคะ เสร็จนะคะ ถ้าเป็นแบบฝึกหัดนะน้องยังไม่ต้องส่งมานะคะ บางทีทั้งแบบฝึกหัดทั้งทดสอบนะคะ คุณครูก็ตรวจให้ไม่ทันนะคะ ถ้าวันไหนมีสอบสมมุติว่าวันนี้เป็นคณิตนะคะ
นี่
คุณครูทดสอบตัวชี้วัดน้องส่งมาได้เลยนะคะ ให้ส่งมาทุกคนนะคะ แล้วคน ที่เรียนตอนเย็นก็เหมือนกันนะคะ คนที่เรียนตอนเย็นถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนะคะ ต้องเรียนตอนเย็น ส่งมาได้เลยนะคะ เนี่ยคุณครูจะมีรายชื่อนักเรียนทุกคนนะคะ มีรายชื่อนักเรียนทุกคนว่าคนไหนบ้างนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนะคะ บางคนช่องยังว่างๆอยู่เลยนะคะ กาถูกแสดงว่าเข้าเรียนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าเรียนหรือยังไงนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ถ้ามีพี่มีใครอยู่ที่บ้านก็ช่วยดูนะคะ จะมีเอกสารต่างๆที่คุณครูจะต้องเช็คทุกวันนะคะ นะคะ เตรียมตัวนะคะ หยิบสมุดเล่มสีฟ้านะคะ คอควายนะคะ ที่เขียนข้อไว้ทั้งหมดกี่ข้อนะคะ10ข้อ เขียนชื่อเลขที่ไว้เรียบร้อยนะคะ น้องหยิบขึ้นมาตั้งไว้เลยนะคะ เรียนผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ ไม่ต้องบอกน้องนะคะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ
ครูขาหนู
ให้ทำเองนะคะ
เอา
เพราะน้องเรียนมาหมดแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะ
ดินสอค่ะ
ใครมีใครอะไรจะถามบ้างไหมคะ
หนูค่ะเหรอหนูเริ่มดินสอข้างล่าง
เอารีบเลยค่ะ
รีบเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนสอบปิดเสียงนะคะ
เดี๋ยวตอนสอบคุณครูบุญชุบจะปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงหนึ่งข้อจะอ่านให้ฟังสองเที่ยวนะคะ จะไม่อ่านทวนให้แล้วนะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ทำเองนะคะไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่แนะให้นะคะ พร้อมนะคะ
คุณครูขาไปช้าๆหน่อยนะคะ
ไปช้าๆ
เอาช้าๆข้อละสองเที่ยวนะคะ
จริงๆมาหรือยังคะ
ดูมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวคุณครูปิดเสียงแล้วนะ
ปิดเสียงแล้วนะคะพร้อม โอเคนะคะพร้อม ไม่คุยนะคะไม่เล่นนะคะ คณิตศาสตร์ทดสอบ นะคะมีทั้งหมด10ข้อ10คะแนนนะคะ10ข้อ10คะแนนนะคะเริ่มเลยนะคะข้อที่1ข้อที่1จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ที่สุดนะคะ ข้อ1 4บวก2แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็2บวก4เติมเครื่องหมายใดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ4บวก2ได้เท่าไหร่คิดเอาไว้2บวก4ได้เท่าไหร่คิดเอาไว้ เติมเครื่องหมายใด ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะก เท่ากัน ขอไม่เท่ากัน คอควายน้อยกว่า เลือกเลยนะคะ ข้อ1 4บวก2แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยม2บวก4เติมเครื่องหมายใดก เท่ากัน ขอไม่เท่ากัน คอน้อยกว่า ต่อไปข้อที่2ข้อใดมีคำตอบเป็น10ข้อไหนที่บวกกันแล้วได้10นะคะ กอไก่3บวก5 3บวก5ได้เท่าไหร่คิดไว้เลยนะคะ ขอไข่4บวก6 4บวก6ได้เท่าไหร่คิดไว้ คอควาย2บวก7ข้อ2ข้อใดมีคำตอบเป็น10กอไก่3บวก5ขอไข่4บวก6คอควาย2บวก7ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อ3 8บวก2เติมตัวเลขใด8บวก2เติมตัวเลขใดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ กอไก่10ขอไข่9คอควาย8ข้อ3 8บวก2เท่ากับตัวเลขตัวใดก10ขอ9คอ8ต่อไปข้อที่4 3บวก4มีค่าเท่ากับข้อใด3บวก4ได้เท่าไหร่นะคะคิดไว้เลย กอไก่2บวก7 2บวก7ได้เท่าไหร่คิดไว้ ขอไข่3บวก5คอควาย4บวก3ข้อ4 3บวก4มีค่าเท่ากับข้อใดก2บวก7ขอ3บวก5คอควาย4บวก3 ต่อไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5ข้อใดมีค่าไม่เท่ากับ8ข้อใดมีค่าไม่เท่ากับ8กอไก่0บวก8 0บวก8ได้เท่าไหร่คิดไว้เลยนะคะ ขอไข่3บวก5คอควาย4บวก3ข้อไหนที่มีคำตอบไม่เหมือนในโจทย์นะคะ ไม่เท่ากับในโจทย์เลือกเลยนะคะ ข้อ5ข้อใดมีค่าไม่เท่ากับ8ก0บวก8ข3บวก5คอควาย4บวก3ต่อไปข้อที่6ข้อที่6นะคะข้างหน้ามี3รูป ข้างหลังมี6รูป นะคะ เอา2อันนี้มาทำอะไรกัน ก็ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ในข้อใด กอไก่3บวก6ขอไข่9บวก6คอควาย9บวก3ดูกองหน้ากับกองหลังนะคะ ดูเองนะคะ ข้างหน้าเท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่นะคะ ข้อ6ดูรูป ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ในข้อใดก3บวก6เท่ากับ ข9บวก6เท่ากับ คอควาย9บวก3เท่ากับ ต่อไปข้อที่7ข้อที่7เราเรียกว่าโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ข้อที่7แม่มีไข่ไก่5ฟอง ซื้อมาอีก4ฟอง แม่มีไข่ไก่รวมกี่ฟองก10ฟอง ขอ9ฟอง คอ8ฟอง ข้อ7แม่มีไข่ไก่5ฟอง ซื้อมาอีก4ฟอง มีไข่ไก่รวมกี่ฟอง กอไก่10ฟองขอไข่9ฟอง คอควาย8ฟอง ต่อไปข้อ8ค่ะ ข้อ8ส้มโอ6ผล แตงโม4ผล มีผลไม้รวมกี่ผล กอไก่10ผล ขอไข่9ผล คอควาย8ผล ข้อ8ส้มโอ6ผล แตงโม4ผล มีผลไม้รวมกี่ผล กอไก่10ผล ขอไข่9ผล คอควาย8ผล ต่อไปข้อที่9ข้อที่9ฟังให้ดีนะคะ ข้อ9 5บวก2มีความหมายตรงกับข้อใด ข้อไหนที่โจทย์ เหมือนกับในโจทย์เป็น5บวก2นะคะ กอไก่มีนก5ตัว บินไป2ตัว ดูว่าข้อนี้เป็นบวกหรือลบนะคะบินไป ขอไข่มีนก5ตัว ขายไป2ตัวขายไปนะคะขายไปเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ต่อไปข้อคอ มีนก5ตัว บินมาอีก2ตัว ข้อไหนที่โจทย์เป็นบวกเหมือนในโจทย์นะคะดูเลือกเลยนะคะข้อไหนที่เป็นบวก ข้อ9อีกหนึ่งครั้งนะคะ5บวก2มีความหมายตรงกับข้อใด กมีนก5ตัว บินไป2ตัว ขอไข่มีนก5ตัวขายไป2ตัว คอควายมีนก5ตัวบินมาอีก2ตัว เลือกได้เลยนะคะข้อ9 ต่อไปข้อ10นะคะข้อสุดท้ายนะคะข้อ10 7บวก3มีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่มีปลา7ตัว ตายไป3ตัวตายไปแสดงว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ขอไข่มีปลา7ตัว ออกลูกมา3ตัว ข้อคอ มีปลา7ตัว หนีไป3ตัว ข้อไหนที่โจทย์เหมือน ในข้อ10นะคะเหมือน7บวก3เลือกได้เลยนะคะ ข้อ10 7บวก3มีความหมายตรงกับข้อใด กมีปลา7ตัว ตายไป3ตัว ขอไข่มีปลา7ตัว ออกลูกมา3ตัว คอควายมีปลา7ตัว หนีไป3ตัว โอเคนะคะถึงข้อ10แล้วนะคะ
ข้อ6ค่ะผู้ปกครองว่ารูปไม่ชัด
ข้อไหนนะ
ข้อ6
ข้อ6ก่อน
เดี๋ยวกลับไปข้อ6
ข้อ6นะคะดูข้อ6
ผู้ปกครองว่ารูปไม่ชัด
รูปไม่ชัดเหรอข้อ6ข้างหน้ามี3รูปนะคะ แล้วข้างหลังมี6รูป
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะเห็นไหมคะ ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ในข้อใด ข้างหน้ามี3ข้างหลังมี6เอา2อันนี้มาทำอะไรกันไม่รู้นะคะ ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ในข้อใดก3บวก6ดูรูปนะคะขอไข่9บวก6เอา9ไปบวก6ได้ไหมคะ คอควาย9ไปบวก3ได้ไหมคะ มีข้อ6ข้อเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อมีข้อ1
ข้อ1ข้อ1 4บวก2แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็2บวก4เติมเครื่องหมายใดลงไป4บวก2ได้เท่าไหร่2บวก4ได้เท่าไหร่แล้วก็ใส่เครื่องหมายนะคะ เท่ากันไม่เท่ากันน้อยกว่า
หมดแล้วค่ะไม่มีแล้ว
มีใครยังไม่ทันอีกไหมคะ
ข้อ2กับข้อ3ค่ะ
ข้อไหนคะ
ข้อ2กับข้อ3
ข้อ2กับข้อ3ถึงพื้นมันก็ รอบเดียว มีข้อ2กับข้อ3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้อ2ข้อใดมีคำตอบเป็น10ก3บวก5ได้เท่าไหร่ขอ4บวก6ได้เท่าไหร่คอควาย2บวก7ได้เท่าไหร่ข้อไหนที่มีคำตอบเป็น10นะคะ กับข้อไหนคะข้อ3เอาข้อ3 8บวก2เท่ากับ เติมตัวเลขใดลงไปก10ข9ค8โอเคนะคะ น้องอย่าเพิ่งออกจากห้องก่อนนะคะ ฟังคุณครูก่อนนะคะ น้องอย่าเพิ่งออกจากห้อง เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านนะคะ ฟังให้ดี สำหรับการทดสอบตัวชี้วัดการบวกวันนี้นะคะ10ข้อนะคะ น้องส่งมาได้เลยนะคะ ส่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะ ตรวจแล้วก็กรอกคะแนนไว้ให้เลยนะคะ
คุณครูครับเดี๋ยวให้อามาก่อนครับเดี๋ยวใครส่งให้ไม่มีแล้ว
ได้ค่ะใครที่ ส่งเองไม่ได้ก็เดี๋ยวให้ผู้ปกครองกลับมาจากทำงานก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยมาส่งคุณครูเย็นๆก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้อามาจากพม่าก่อนครับ
ได้ค่ะโอเคให้ส่งทุกคนนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ในช่วงเช้านะคะน้องก็ไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะคะในช่วงเย็นนะคะ
โอเคครับ
ฟังนะคะสำหรับวันนี้คณิตการทดสอบการบวกนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องอย่าเพิ่งออกจากห้องเดี๋ยวคุณครูจะส่งการบ้านนะคะ ส่งการบ้านไปให้ทางไลน์นะคะ
ส่งแล้ว
เพราะว่าเขียนก็ไม่ทันแล้วนะคะ
เอา เดี๋ยวแม่ดูในไลน์ให้
เดี๋ยวจะมีการบ้านนะคะ การบ้านให้น้องเขียนลงไปในสมุดนะคะ เขียนลงไปในสมุด มีทั้งหมดประมาณ 12 ข้อวันนี้นะคะ 12 ข้อนะคะ เป็นการลบตามแนวนอน 12 ข้อแล้วคุณครูบุญชุบก็จะมาสอบในวัน จันทร์นะคะ 10 ข้อนะคะ เป็นการลบนะคะ
อย่าเก็บกันนะเดี๋ยวด้วยอะไรทั้งนี้
ใช้สมุดเล่มสีเหลืองนะคะ ใช้สมุดเล่มสีเหลืองนะคะ
เป็นสีเรื่อง เป็นสีเรื่อง
น้องจี
ไม่ทราบว่านักเรียนหรือผู้ปกครองมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ คุยได้นะคะ ตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะคะ
อยากได้ อันนี้
ครู
ครูคะ
คะ
น้องฟังไม่รู้เรื่อง
ครูคะ
อะไรคะ
อย่าทำแทนแม่
คะ ครูคะ
อะไรคะ
ข้อ7คูเปอร์ไม่เหมือนเพื่อนนี่ข้อ7คืออะไร
ดูย้อนหลัง
เดี๋ยวดูย้อนหลังใส่คลิปย้อนหลังให้นะคะ
อย่าเพิ่งส่งข้อ7ไม่รู้เรื่องเลย
คนที่ทำไม่ทันให้ดูย้อนหลัง
ไม่ต้องลบ
ยก
แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าผิดตรงไหน ทำไมถึงทำผิด
ครับ เล่มนี้ไหมครับ
เล่มไหนคะ ไหนโชว์มาดูที่เล่มไหนคะ
ยกลง
เอาแล้วนะคะ
การบ้านเล่มสีเหลืองค่ะลูก
เล่มสีเหลืองนะคะ
ถ้าแบบทดสอบเป็นสีฟ้า
ภาษาไทยหนูตอบแล้วนะคะ ออกได้ไหม
ยัง
ภาษาไทยไหมครับ
เล่มสีเหลืองภาษาไทยไหมครับ
เล่มสีเหลืองภาษาไทยไหมครับ
เล่มสีเหลืองคณิตแจนเล่มสีเหลืองคณิต ไหนลองเปิดดูสิโอโซน เปิดดูสิ
แป๊บนึงครับ
ไหนโอโซนไหนดูสิ
มาเลยเอ็นดูอะไร
ครูคะเราออกได้ไหมอะคะดูหิว
คนที่เสร็จแล้วออกเลยเดี๋ยวคุณครูจะส่งการบ้านคณิต
ป้าเล่มไหนคะ เล่มนี้ไหมครับ
ใช่
ใช่ ขอบคุณครับ
อย่าเลือน
น้องอย่าลืมส่งทดสอบนะคะ10 ข้อนะคะ
เดี๋ยวคุณครูส่งมาในไลน์
ส่วนการบ้านยังไม่ต้องส่งมานะคะ น้องทำให้เสร็จก่อนนะคะ
เอามาตรงนี้ของให้มา
โอเคนะคะ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ